หากเราต้องการดูค่าอื่นๆนะคะ ให้กดที่ปุ่มวัดระยะอีกครั้งค่ะค่าองศาแนวราบของเราตรงนี้นะคะ เป็น0องศา 00 ลิปดา และ 00 ฟรีลิปดาแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ทำการเปิดฉากหามุมองศาได้เลยค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะสาธิตกันก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือน กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนึ่งนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะหนึ่งจะสาธิตการใช้งานปุ่มวัดระยะนะคะ และการเปิดฉากหามุมองศาในเบื้องต้นค่ะค่ะและกล้องที่นำมาสาธิตในวันนี้นะคะ ก็คือกล้อง TOTAL Station ยี่ห้อ TOPCON รุ่น GPT 3005N มือ 2 ค่ะสำหรับขั้นตอนและวิธีการเข้าใช้งานนะคะ จะมีอะไรบ้างนะคะ เราไปรับชมกันเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เราเซตค่าตัวกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะเริ่มจากการวัดระยะกันก่อนนะคะให้เรานะคะเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดที่เราต้องการทราบค่าระยะนะคะ จากนั้นค่ะให้กดที่ปุ่มวัดระยะค่ะ ค่าตัวกล้องนะคะเขาก็ได้คำนวณค่าระยะมาให้เราแล้วนะคะ เขาจะคำนวณเป็นค่า SD มาให้เราก่อนนะคะ ก็คือค่า slope นั่นเองนะคะ หากเราต้องการดูค่าอื่นๆนะคะ ให้กดที่ปุ่มวัดระยะอีกครั้งค่ะ ค่า HD ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าระยะแนวราบของเรานะคะ จะอยู่ที่ 3 เมตรนะคะ 62 เซนค่ะ ส่วน VD ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าระยะแนวดิ่งของเรานั่นเองค่ะ เรายังสามารถเรียกดูค่าพิกัดนะคะณจุดที่เราทำการรังวัดได้นะคะ โดยกดที่ปุ่มวัดค่าพิกัดค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นค่าพิกัด NEZ นะคะ ในจุดที่เราทำการรังวัดนั่นเองค่ะ ค่ะและนี่ก็คือขั้นตอนการใช้งานปุ่มวัดระยะนะคะ ต่อไปนะคะเราจะไปทำการเปิดฉากหามุมกันค่ะ ให้เรากดเคลียร์หน้าจอนะคะที่ ANG ค่ะ สำหรับการเปิดฉากหามุมองศาในเบื้องต้นนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เราทำการเซตค่าองศาแนวราบของเราตรงนี้นะคะ ให้เป็น0องศา 00 ลิปดา และ 00 ฟรีลิปดาก่อนนะคะ โดยการกดที่0เซตค่ะ จากนั้นค่ะกด yes F3 ค่ะ ค่ะเมื่อค่าองศาแนวราบของเราตรงนี้นะคะ เป็น0องศา 00 ลิปดา และ 00 ฟรีลิปดาแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ทำการเปิดฉากหามุมองศาได้เลยค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะสาธิตกันที่ 60 องศาค่ะ ค่ะเมื่อเราทำการหมุนตัวกล้องมาที่ใกล้เคียง 60 องศาแล้วนะคะ จากนั้นค่ะให้เราทำการล็อกตัวกล้องนะคะ แล้วให้เรานะคะใช้ปรับละเอียดช่วยค่ะ เมื่อเราใช้ปรับละเอียดช่วยแล้วนะคะ เราก็จะได้ค่ามุมที่ 60 องศาแล้วค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ทำการมาร์กจุดนะคะณมุมองศานี้ได้เลยนะคะ หากเราต้องการล็อกค่ามุมองศาตรงนี้นะคะ ให้กดโฮที่ F2 ค่ะ จากนั้นค่ะให้กด yes F3 ค่ะ ค่ะตัวกล้องนะคะเขาก็ได้ทำการล็อกค่ามุมองศาตรงนี้ให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นวิธีการเปิดฉากหามุมองศาในเบื้องต้นค่ะ ค่ะและนั่นก็เป็นขั้นตอนการใช้งานปุ่มวัดระยะนะคะ และการเปิดฉากหามุมองศาในเบื้องต้นนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องสำรวจตัวที่ 1 สาธิตไปนะคะ หรือจะเป็นกล้องสำรวจรุ่นอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือ 1 หรือมือ 2 นะคะ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์อ c เซสซอรี่อื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้ค่ะที่โชว์รูมพีนัมเบอร์วันนะคะ จะตั้งอยู่ที่ซอยขจรสุขตำบลแพรกษาอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะ หากไม่สะดวกนะคะ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมสินค้า และสั่งซื้อทางเพจออนไลน์ได้ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ 02-181-6844 หรือจะแอดไลน์เข้ามาพูดคุยก่อนได้นะคะ ค่ะและสำหรับคลิปหน้านะคะหนึ่งจะมาสาธิตโปรแกรมอะไรอีกนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไปพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ